วัสดีครับ สวัสดีครับนะ ตอนนี้นะครับมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนะฮะรุ่นที่พี่ๆรอกันอยู่นะพี่นะ นี่รุ่นนี้เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับบอกเลยว่าดวงเศรษฐีเหลือเหนือดวงนะครับนะร้อยสามสิบเอ็ดปีชาตกาลหลวงปู่หมุนนะครับนี่ฮะหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกด้วยนะครับ บอกเลยวันนี้นะครับของหลวงปู่มหาศิลาบอกเลยว่าห้ามพลาด เดี๋ยววันนี้นะครับ จะไม่มีเปิดลุ้นนะพี่นะ จะไม่มีเปิดลุ้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะซีลเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะพี่นะ เนี่ยขออนุญาตแกะเลยนะครับ วันนี้ไม่มีเปิดลุ้นนะครับ จะเป็นอ่าให้จองนะครับนะในราคาเบาๆนะครับนะฮะราคาถูกกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับกล้าพูดได้อย่างนี้เลยนะครับเพราะน้องนะฮะตามช่องเลยนะฮะจับมาแบ่งปันพี่นะครับวันนี้ไม่มีเปิดลุ้นนะพี่นะ อยากให้พี่ๆไปลุ้นกันเองนะครับ เพื่อเท่าเทียมกันนะฮะเท่าเทียมกันเลยนะครับ นี่ สวยงามนะครับนะนี่สวยงาม นี่ฮะหลวงปู่มหาอ่าปู่มหาศิลาอธิษฐานจิตและกำหนดยันนะฮะนี่กำหนดยันนะฮะ บอกเลยครับนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เทรวมเลยนะครับ ขออนุญาตนะ นี่ครับ วันนี้มีมาหนึ่งร้อยองค์นะครับหนึ่งร้อยรายการนะครับ นะฮะหนึ่งร้อยรายการ นี่ฮะหนึ่งร้อยรายการนะครับ อู้ผง นี่ฮะหนึ่งร้อยรายการนะครับ เดี๋ยวพี่ๆลองเลือกได้เลยนะครับ ลองเลือกได้เลย นะครับ นี่เดี๋ยวน้องแปะเลขไว้นะครับ ที่กล่องนะครับ นี่ฮะหากชอบถูกใจนะครับ เดี๋ยวผมแปะเลขให้เลยนี่ครับวิดีโอนี้ก็ดู ไม่มีอะไรนะพี่นะ ก็เดี๋ยวจะแปะเลขไว้ให้นะครับ แปะเลขไว้ให้ นะฮะ แปะเลขกันให้สดๆเลยพี่นะครับ ลองเลือกชมดูนะครับ ชอบเลขไหนถูกใจเลขไหนนะครับ คะเรียบร้อยนี่ฮะคะเรียบร้อยพี่ชายนะครับ ลองเลือกดูนี่ฮะ อี พี นี้ก็จะมาแปะเลขให้อย่างเดียวนะพี่นะ ลองเลือกดูพี่นะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะครับ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ใครได้รายการเด็ดๆนะครับ นะ โทรมาบอกกันบ้างนะพี่นะ ใครได้รายการเด็ดโทรมาบอกกันบ้างนะครับ นะ นะฮะ นี่อันนี้เก้า สิบนะพี่นะ เดี๋ยวผมแปะเลขเก้าใหม่แป๊บนะฮะ เลขเก้า เลขเก้าแปะหัวงี้ อ่า โอเค นี่ครับเลขเก้านะ โอเค ครับ เดี๋ยวเราเร่งแปะกันเลยนะครับ เร่งแปะกันเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ๆนะครับนะ ถ้าสนใจสามารถทักมาได้เลยนะพี่นะ ทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบเร่งแปะนะครับ อี พี นี้ไม่มีอะไรพี่นะครับ นะ ก็ จะขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับ นะ สามารถโทรมา โทรมาจองได้เลยพี่นะ ส่งวันนี้เลยพี่นะ พร้อมจะส่งวันนี้เลยนะครับ นะ เพิ่งมาถึงน้องเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ จัดให้เลยนะครับนะรุ่นละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะ หมดแล้วหมดเลยนะครับนะได้มาแค่หนึ่งลังเท่านั้นนะครับพี่ๆนะฮะ ไปฮะไปลุยกันเลยครับพี่ๆนะครับ นี่แปะกันสดๆนะครับนี่ ตามนี้เลยนะครับ ชอบเลขไหนถูกใจเลขไหนพี่ทักมาได้เลยนะครับมีพี่ๆท่านอ่าจองไว้ก็เยอะนะครับจองไว้แล้วก็เยอะนะครับเดี๋ยวผมนี่ แปะเลขให้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับ นะครับ นะครับเบอร์โทรขึ้นไว้เลยนะพี่นะ อี พี นี้ไม่ได้เปิดลุ้นนะครับนะพี่ๆไปลุ้นกันเองได้เลยนะครับน้องมาเปิดให้ราคาแบ่งปันเลยครับ นะฮะไปลุ้นกันได้เลยนะพี่ๆนะรับรองว่าถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับรับรองว่าถูกใจพี่ๆแน่นอนครับราคาแบ่งปันเหมือนเดิมครับนะสำหรับเพจเรานะฮะ เอาฮะ น้องวางแยกกองไว้ให้กับนะ เป็นโซนเดี๋ยวหายาก ลุยเลยครับนะครับใครชอบถูกใจรายการไหน เลขอะไรนะครับนะแล้วแต่ดวงเลยนะพี่นะแล้วแต่ดวงเลยนะครับนะเดี๋ยวผมก็อาจจะมาให้ดูนี่ นะฮะประมาณนี้พี่นะครับประมาณนี้นี่ นี่ผมแจ้งคร่าวๆให้พี่นะครับนี่ นี่คือยันดวงเศรษฐีนะครับหลวงปู่หมุนนะครับนะคนเหนือคนจะไม่มีวันตกต่ำไม่ขอดสนมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะฮะในชีวิตมีแต่กัญญมณีมนุษย์นะฮะ ส่วนยันเหนือดวงหลวงปู่นะครับเป็นยันคนสามบ้านนะครับกินน้ำบ่อเดียวกันนะครับรวมๆกันสิ่งดีๆอยู่ที่นี่ที่เดียวแคล้วคลาดโภคทรัพย์มหานิยมนะครับคงกระพันชาตรีที่สำคัญนะฮะเจริญก้าวหน้าไม่มีหยุดครับนี่ นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดพี่รุ่นนี้นะครับ นี่ นี่ฮะ หลวงปู่บาศิลาครับน้ำแม่ตาเขียนยันนะครับ นี่ฮะ ห้ามพลาดพี่นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับดูฮะ นี่ฮะดูคนเยอะเลยพี่นะวันพุทธาภิเษกคนมาเพียบนะครับนะฮะอย่างของปู่มหาศิลาพี่บอกเลยไม่บอกเลยว่าร้อนแรงแน่นอนนะครับยังไงก็ร้อนแรงแน่นอนนะครับ นะครับใครชอบถูกใจนะฮะเลขอะไรนะองค์ไหนนะฮะทักมาได้เลยนะพี่นะทักมาได้เลยนะครับ ปิดมาได้เลยนะครับน้องแบ่งปันให้ราคานี้ไม่มีแล้วพี่นะครับหมดแล้วหมดเลยนะพี่จ๋านะครับ รีบติด อี พี นี้ไม่มีอะไรนะครับนะสามารถโทรได้เลยพี่นะโทรมาหาผมได้เลยนะครับ รอรับโทรศัพท์อยู่นะครับ <laughs> นะฮะ มีแค่ ร้อยองค์เท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะพี่ๆนะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ นะฮะร้อยองค์นะครับ อ่าลองเลือกดูนะลองเลือกดูนะครับพี่ๆนะ นี่ฮะแปะกันให้เห็นนะครับลองเลือกดูพี่ชอบถูกใจองค์ไหนนะครับ วางเป็นกองไว้ให้นะพี่นะ เพื่อจะหยิบง่ายๆนะครับ อันนี้กองเลขห้าสิบขึ้นไป เลขห้าสิบอยู่นี่ นะครับขอให้พี่ๆโชคดีนะครับนะยิ่งรายการนี้ครูโคตรแพงพี่เนี่ย พี่เชื่อไหมเนี่ยฮะ แค่ของหลวงปู่มหาศิลาแค่เนื้อทองแดงองค์เดียวนี่เป็นพันแล้วนะพี่นะ แค่เนื้อทองแดงแค่ไม่รวมพระรุ่นนี้นะพี่นะแค่เป็นเนื้อทองแดงเม็ดยางนี่ก็เป็นพันแล้วนะพี่นะ นะครับ ยิ่งมีลุ้นหลายๆรายการพี่นะครับอยากให้เก็บนะพี่ขอให้พี่โชคดีนะครับ นะครับแล้วก็แปะกันให้เห็นจะๆเลยครับ นะครับ ไปลุ้นกันนะครับพี่ๆนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แบ่งปันที่สุดนะพี่นะแบ่งปันที่สุดแล้วนะครับยังไงก็ฝากอุดหนุนน้องกันด้วยนะครับ นานๆทีนะครับงานตัวของปู่มหาศิลาจะออกมาแต่รุ่นนี้ ร้อนแรงนะฮะร้อนแรงทุกรุ่นนะครับ ใกล้หมดแล้วพี่นะเลขเจ็ดสิบอ่ะนี่ ใกล้หมดแล้วไปลุยกันเลยนะครับไปลุยกันเลยนะฮะพี่ นะ ส่วนพี่ๆทักมาทางไลน์ก็ได้นะครับนะเดี๋ยวผมอัปเดตอ่าเบอร์ให้นะครับว่ามีเลขอะไรกันอ่ามีเลขอะไรกันอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ทางไลน์ได้นะครับ พร้อมจะส่งวันนี้เลยนะพี่นะพร้อมจะส่งวันนี้เลยนะครับ พร้อมจะส่งวันนี้เลย โอ้ขอโทษครับคนโทรมาพี่แปะเพลินแล้วพี่นะ แปะเพลินแล้วนะครับ แปะเพลินแล้วลืมกดนะครับ อ่า ลองเลือกดูครับนะพี่ๆนะก็ ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะครับทั้งหมดก็ หนึ่งร้อยหมดเกลี้ยงนะครับหนึ่งร้อยรายการหมดเกลี้ยงอันนี้ก็น้องๆจัดเป็นกองให้พี่นะอันนี้อันนี้กองหลักหน่วยนี่หลักสิบหลักยี่หลักสามสิบนะหลักสี่สิบ เจ็ดสิบหกสิบห้าสิบนะครับนี่เจ็ดสิบแปดสิบ นี่แปดสิบนี่อันนี้อ่าเก้าสิบเอ็ดถึงร้อยนะครับนี่ ลองเลือกชมดูพี่นะครับทุกกองคะแน่นอนนะครับนะลองเลือกชมดูนะหากพี่ๆนะชอบถูกใจนะครับเลขอะไรนะฮะทักมาได้เลยนี่ นี่ครับห้ามพลาดนะครับดวงเศรษฐีเหนือดวงครับนะยันหลวงปู่มหาศิลาได้เขียนกำกับนะครับแล้วก็อ่าหลวงปู่นะครับหลวงปู่หมุนยันปู่หมุนด้วยนะครับนี่ นี่นะครับหลวงปู่อธิษฐานจิตนะครับและก็กำหนดยันวาระหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปีด้วยนะครับลุยฮะ นี่ฮะวันนี้ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้พี่ชายนะครับนะพร้อมจะส่งเลยนะพี่นะพร้อมจะส่งเลยนะฮะชอบถูกใจองค์ไหนก็มาลุยกันได้เลยนะครับเดี๋ยว อ่าผมไปทำตารางหนึ่งถึงร้อยให้นะพี่นะว่าเหลืออะไรเลขอะไรบ้างเดี๋ยวมาอัปเดตให้นะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ตามด้วยนะครับนะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะครับนะฝากขอบคุณนะครับ